กราบสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับรถบังคับนะครับรถบังคับเป็น มินิซีเบนซ์นะฮะ มันเป็นรถ10ล้อไอ้ขนไม้นะฮะ จะเป็นรถยกเป็นรถยก เป็นรถยกนี่เองแล้วก็ ยังไงอ่ะถ้าคุณลูกค้า เพื่อนๆ FC หรือ น้องๆอยากเล่นนะฮะ อยากเล่นแบบไหนสอบถามได้นะครับผมไม่ห่วงไม่ห้ามครับถามมาเลยนะครับ แล้วก็คันเนี้ยมันราคาอยู่ที่ 2,350 ครับ คันนี้นะ2,350 แล้วก็ เล่นแบบเดิมๆนะครับผมแนะนำดีกว่าไม่ต้องไปอัพไปอะไรให้มันเสียตังค์เสียอะไรครับผม เล่นให้มันจนเบื่อ นะ ยังไงมันก็คือของเล่นนะ ยังไงมันก็คือของเล่นนะเห็นไหมเป็นของเล่น ของเล่นเนี่ย แต่มัน เหมือนสมจริงเฉยๆ ถ้าคุณเบื่อแล้วก็เอาไปอัพเซอร์วงโซโว ถ้ามันอัพเซอร์โวอย่างเงี้ยมันแพงนะครับผมแพงมาก ตอนแรกว่าผมจะเอาแมคโครคันนั้นไปอัพ นั่นน่ะอัพเซอร์โว4ตัว โอ้ยไม่ไหวเลย 4,500 ครับผมรวมส่ง เอาแบบเดิมเนี่ยแหละ950ของคันนี้950ของคันนี้ขายอยู่ที่ 3,500 ถูกกว่าเซอร์โวอีกฮะลดให้1,000จบปะ เซอร์โวก็คือเซอร์โวครับมันไม่มีอะไรดีหรอกแค่เซอร์โวอัปเดต ไอเนี่ยไออะไรอะอัปเดตหาหิวอะไรไม่รู้ครับ ถ้าน้องๆ FC เพื่อนๆอย่างเงี้ยอยากเล่นแบบเดิมๆแนะนำให้เล่นแบบเดิมๆประหยัดตังค์นะยังไงมันก็คือรถของเล่นฮะ อย่าไปใส่ใจอะไรให้มันมากครับผม วันนี้จะมาสาธิตดูว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายอีกรอบหนึ่งตอนนี้ไม่ได้ชาร์จแบตเลย คันนี้เล่นได้30นาทีครับผม ชาร์จ2ชั่วโมง คันนี้ผมอัพแค่แบตอย่างเดียว ทำเอง อันนี้จะเป็นรถยกคีบไม้อ่ะเคยเล่นไหมครับเนี่ย มันจะมีไม้มาให้2นะฮะ2นี่เด็กๆเล่นได้2ไม้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เล่นได้ครับ แล้วก็จะมีไอ้ตัวแบต ลิโพให้นะฮะแบตลิโพให้ จำนวน จุดแบตก็19โวลต์ฮะ19โวลต์เนาะ เนี่ย 19 โวลต์ครับ เก็บแบตได้ แล้วก็มันจะมีไอ้ที่ยกอะฮะ ที่ยกอย่างเงี้ย เปลี่ยนอย่างงี้ได้ เนี่ย มันยกได้ครับผม มันไม่ต้องไปอัพเซอร์โวให้มันเสียตังค์เพิ่มนะฮะ ทำตามผมเถอะ มันเสียดายตังค์นะ นี่จะเป็นรีโมทของตัว Mercedes-Benz นะฮะ นี่จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หรือเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายครับ มันจะเป็นไอ้ตัวเนี้ย ไอ้จับยกแขนมันเนี่ย แล้วก็ดันขึ้น เดี๋ยวผมจะสาธิตพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เวลามีน้อย ปุ่มนี้ต้องเปิดตัวรถก่อนนะครับ ใส่แบตเสร็จปุ๊บ ก็ใส่ถ่านรีโมท เปิดสองอย่างเสร็จปุ๊บก็มา ยังเล่นไม่ได้นะ ต้องเปิดสตาร์ทเนี่ย สตาร์ท กดสตาร์ทปุ๊บ ตัวรถมันก็สตาร์ทเล่นได้เลย อันนี้อัตโนมัติ ปิดเสียง มีแตร ก็เปิดไฟหน้า แล้วก็เดินหน้าถอยหลังได้ครับ แล้วก็มีไฟท้าย มีไฟหน้า ไฟเลี้ยว อันนี้เปิดได้ สามารถเปิดได้ นี่ สามารถเปิดได้ ต้องเร่งทำเวลาครับ เปิดได้ก็ปิดได้เหมือนกัน นี่ฮะ ใส่อะไรได้ก็ใส่ไปเลย นี่นะฮะ นี่ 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 แป๊บนึงนะ นี่ นี่ ปิดไปเลยนะครับ มีตัวล็อก มีตัวล็อก ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหล่นจะหัก ถ้ารักษาของเป็นนะฮะ นี่ นี่ เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรมาก มีแบตลิโพชาร์จไว้ มีไอ้นี่ที่ยกเก็บไว้ ไม่ต้องขายนะฮะ นี่ ไม่มีอะไรมากเลย นี่ดู เดิมๆ ไม่ต้องไปองค์ไปอัพนะครับ เสียตังค์ อันนี้คือรถของเล่นนะครับ จบ ผมมาบอกสาธิตให้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ